แคบจุ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศแสงแดดอันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยป๊าด
เฒ่าแก่เพิ่นสั่งทำงานกลางแจ้งมื้อนี้
โอ้ทำงานกลางแจ้งยากใส่ท่อ
เนี่ยวางท่อสิ
ยาก อาจารย์ใต้ยากใส่ท่อนิดหนึ่งพี่น้อง
สิปลูกบักแตงโมว่าซั่น
โอ้ที่เฮ็ดหยังก่อน
ปลูกบักแตงโม
โอ้
โอ้นี่มันบักแตงโม โอ้นี่มันคือหมากนัด
อันนี้ไร่สับปะรด
อันนี้
อันนี้ไร่บักแตงโม
แม่นครับต่อ
โอ้
เฒ่าแก่ว่าให้ต่อใส่กันเลยว่า
เออเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตตอนนี้เบิ่งผู้ซอยกล้องแม่ลำเภาด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ถ่ายทำกลางแสงแดดพี่น้องถ่ายทำกลางแสงแดดเบิ่งผู้ซอยกล้องแม่ลำเภาด้วย <laughs> เออ
เฒ่าแก่กำลังไถอยู่
โอ้ตอนนี้เฒ่าแก่กำลังไถ
แม่น
ร่องให้โอ้
ทีมงานกำลังต่อ
สาธุ
กำลังถึง
มาแล้วพอไถลูกถือห่มเอาช่วยกันถ่ายทำตาโอ้โหโถโถโถไอ้ปั๊มกะเจ๊งคักมื้อนี้ช่วยกันทำงาน ตัวเป็นเกี่ยวเลยพี่น้องมาแล้ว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 โอ้ง่ายเลยง่ายง่องเลย
เออหน่วยหน่อยๆนั่นดิ
หืม
กินวันนั้นหน่อย
โอ้บักนัดบักนั้นเป็นหน่วยพ่อเด้อให้ถามก่อนมานี่ติใช้ท่อติใช้ท่อเฮ็ดแบบใดนี่
ตัวนี้จะเป็นเมมน้ำมาแต่ถังพูน
โอ้มาจากทางไง
แม่นคือว่างท่อยาวมาเลยบัดนี้วางนี่มีสายยางให้บางนัดแล้ว
โอ้
อันนี้สายยางน้อยแบบเดียวกัน
โอ้เฮ็ดแบบเดียวกัน
แม่นสิจอนี่
เฮาสิวางโอ้อันบัดนี้เฮาสิ
ไปแบบน้ำหยด
เฮ็ดระบบน้ำหยด
แม่น
โอ้
ปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้สิเฮ็ดน้ำร่องเฮ็ดน้ำร่องไป
นี่นะลูกนี่ละ
เฮ็ดน้ำกันอยู่เดี๋ยวนี้สามสี่คน
หกเจ็ดคน
อาจารย์ตาย ไอ้โคกไอ้ปั๊มพ่อไส้พ่อกิว
แล้วมาแล้วบัดนี้ใส่บักลูกเฮ็ดเป็นตะกินมาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายหรอก
โอ้เขาผู้ใดอยากซื้อก็ขาย
ซื้อกับทีมงาน
โอ้ยใส่หมวกแน่
ทีมงานฝ่ายแม่ยิ่งเพิ่น
โอ้ฝ่ายแม่ยิงกำลังทำอาหารกับพากันนั่นกับฝ่ายเฒ่าแก่แม่ยิงพากันเฮ็ดอาหาร
เออทีมงาน
แต่ว่าอันอีกผู้หนึ่งกำลังลกหญ้าเขาเอาคือมีแผนกกันจออันใดนี่
จอว่างใส่
โอ้จอใส่ท่อนี่แหละบ่นี่
อันนี้พอแหนก็
โอ้ย
ว่าจะเอาน้ำมาใส่ข่อยบ่ข่อยสิล้าง
แม่กเลาะบักนัดมาสั่นที่ป้าบักนัดพี่น้องเป็นหน่วยแล้วล่ะ เป็นแน่เป็นบ่เป็นแน่ทั้งหกโอ้ยบักนัดก็หกให้ <laughs> กำลังเป็นหน่วยน้อยๆบักนัดก็ได้ เออ เป็นหน่วยละ มื้อวานก็ หาไก่คู่อยู่สามหน่วยสองหน่วย สามหน่วย อย่าบูเข้าไป บาอันบักนัดมันสินี่ คันบูเข้าไปแล้วก็ดึงออกแน่น่ะก่อนนั่นก่อข้างเจ้านี่ลองดึงดูดึงง่ายๆเด้อ
รับประกันความบ่บาด
แม่นบ่บาดกำแน่นๆตะเนาะ ดึงออก โอ้ยบ่ได้ดอกมามามามันสิก็เอามามามา โอ้ยบ่คือให้ <laughs> เออ
มองหันบ่เออเดี๋ยวค่อยตัวก้อนอยู่หันได้พอมันเอาหลักตอกเลยหลักตอก
เลยยกเป็นแห้งนะหักยก
ตอกหลักหนีแต่ก็บ่ฮู้ไว้เลย
วางถั่วเอาน้ำมาจากแท่งพี่น้อง น้ำมาจากแท่ง
ไทยผมก็มีหมากหลาย
<laughs>
เอาเพี้ยนี่เอาเคียงอะไรเพี้ยไปมัดเลย
ยังว่าสิตอกนี่ก่อนแต่พ่อใส่เอานั่นกอกแต่ก่อนสิต่อสายยางเออค่อยดึงพุ่นแล้วก็ไปทับพุ่น
เอาวางทั้งสองข้างบ่นี่
ฮะ
เอาวางทั้งสองทางถึงทางเดียว
ว่างทางเดียวว่างทั้งสูงทั้งต่ำ
โอ้ โอ้
ว่างตัวนี้แล้วค่อยเอาผ้ายางคุ้ม
อันนี้เป็นร่องมันนี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้อันนี้เป็นร่องบักโม
เอ้าคือเราจะเอาสายยางตัวนี้ ออกจากนี้ เราก็จะเอาผ้ายางตัวนี้คุ้มแล้วเขาก็ติดจอจะมองนั่นจอ
โอ้จอเป็นคุ้มบักโมน่ะ
แม่นคุ้มโม่
เป็นคุ้มแล้วกัน
เออ
ยอด
เอาต่อ
โอ้ยคือปวดเถอะว่ะโครงการพันล้านไหม โอ้แท้
พันลูกอุ้ม
ไปหาตลาดไว้นะเด้อ <laughs> ได้ยินบ่อาจารย์ตาย เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปหาตลาดไว้แน่
บ่ไปดอกย่านโควิดให้พี่น้องมาซื้อเอารถ
<laughs> โอ้ยบักคุงเฮิมพี่น้องเอ้ย บักคุงเฮิมบักคุงนี่ผู้ใดอยากกินบักคุงเฮิมแวะมาเด้อไล่โชคเฉลิมวุฒิ บักคุงเฮิมนี่อาอามเลย แต่ละมื้อก็เก็บไปให้พี่น้องอยู่เพราะฉะนั้นมันกินบ่ทันก็สุกทิ่มซื่อๆ คุงเฮิมเต็มอยู่พี่น้อง ได้โชคเฉลิมวุฒิแวะมาเยี่ยมยามถามข้าวได้บักฮุงเฮิมไปกินพร้อม แต่ว่าปิดหน้ากากมาพร้อม <laughs> แต่ขนาดไอ้ปั๊มเฮ็ดอยุ่จั่งซี้ก็ยังอัน ปิดดังพร้อมแหมไอ้ปั๊มแหม โพดแต่ละโพดแต่ละ ทำเอง ทำเองเฮ็ดเอง ไม่ว่าตอนผู้ปลดว่าเขาห่มในเถิน หมวกว่าใส่เอาหมวกให้ก็บ่เอา บอกว่าใส่หมวกแน่ โอ้ยเนาะ ข้านเว้าน้ำ ข้านเว้าน้ำคน บอกว่า เอ้ามันมีท่อแต่ทั้งใต้ตัวนี้
นี่
เอาตัวเจ้าไปเฮ็ดอันยังก็บังลันน่ะ
สั่น
ตะกี้มันมีกระปุกเลย
โอ้มีแตะท่อตัวนั้นพ่อพุ่น ล่าง ขุดไปมีแตะท่อเตรียมอยู่ มันบ่ยาวบ่ฮอดพุ่นหรือพ่อพุ่น
สุดเลยล่ะพูนสุดเลย
ท่อน่ะ
แม่ท่อน้ำท่อเมี่ยม
ไม่พอ เพราะว่าตะกี้มันมีแล้วกระปุกอยู่
โอ้แต่เสียดายแต่ขุดทิ่มพุ่นน่ะ ฟันถือท่อจุกๆอยู่ท่อเก่า ยากน้ำท่อแจนตาย
หัวนั่น
แจนตายแผนกใส่ท่อโอ้ยยับออกในท่อพ่อเคย มาเข้าห่มในแม่ดูนี่ ให้ปลูกเมื่อใดเนี่ยโม วางแล้วพุ่นติ
วางท่อแล้วต่อน้ำแล้ว
แต่ว่าตอนนี้บักโมก็กล้าไปแล้ว
เบี้ย <laughs> บักโม่อยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์
โอ้
ต่อแก่เพิ่นเพาะไว้แล้ว ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องให้เอื้อยให้น้องนุ่งเฮาได้อยู่ได้กินพี่น้อง่
แม นวันประเภทขายบ่ได้ขายจักเที่ย
บ่ได้ขายดอกได้ขายแต่อ้อยล่ะ
ขายแต่อ้อย
ฮะ
เราคิดว่ามันสิแล้วมื้อใดบัด
อีกบ่เกินมื้อสองมื้อก็แล้วลูก
บ่แม่นล่ะเวลาปูแล้วจังสิได้อยู่แม่
โอ้ยเพิ่นปิดโรงเรียน ตอนนี้เพิ่นปิดโรงเรีย
วันจันทร์ที่ 12พุ่นดอกปู
น
ฮะ
เออ
ขายพ่อเฮ็ดบ่เกินมื้ออื่นได้ปลูก
ได้ปลูกได้ปลูกได้ปลูก
บ่เกินมื้ออื่น อันนี้
ช่วยกัน หลายคนเฮ็ดหลายคนทำ ผู้ละไม้ละมือ
เพราะว่าตะกี้เฮ็ด
แต่ไทยของบ่ได้จ้างดอกพี่น้อง
เพราะว่าตะกี้
บ่ได้จ้างแต่ว่าเฮ็ดเอาเอง
เพราะว่าตะกี้ก็เฮ็ดอยู่นี่ ตัวนี้บ่เฮ็ดมีโทรศัพท์หรอก
โอ้ยเนาะ โอ้ยฮ้อน
ไฟคือบ่ฮ้อนเถอะนะ
ก็เบิ่งแน่
เบิ่งหยัง
อยู่ในโฮมนั่นน่ะ
เอ้าก็ธรรมดาแต่ละคนเนาะ
เพิ่นทั้งหมดกำลังไล่ตอกหลักอยู่
โอ้
กำลังไล่ตอกหลักอยู่
ไล่ตอกหลักไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไล่ตอกหลักแล้วก็ไปเบิ่งเบี้ยบักโม
ไป
ไปเดินมา
เศรษฐกิจพอเพียง
ไปกิบพอเพียงพอเพียงสเตียพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นนั่น
แต่ว่าเสียงคือดังดีแท้
โอ้พุ่นน่ะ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 โอ้ยเนาะไป บ่ได้อยากมา เอาบักคุ้งเฮิมไปตำบักคุ้งเฮิมซุ่มกันเพื่อก้นทอนหมดแล้วบักคุ้งนะพี่น้อง แอนพ่อเหลี่ยมตาคือหยังเด่น บ่เห็น กันกำลังไล่ตอกหลัก โอ้ย แดดคัก แดดบ่มีแนวเทียบแนวทอ แดดบ่มีแนวเทียบแนวทอ ตอนนี้ก็กำลัง โอ้ อันนี้อิหยังมัน
ก๊อก
โอ้ ก๊อก
ตัวนี้ก๊อกมัน
โอ้ ที่เจ้าจ่อ จ่อ จ่อ จ่อแล้วเอานี่มาใส่ติบัดนี้
ตอกใส่ตัวนี้
เวลาแกะยากๆ นี่แม่นบ่ ตัวนั้นอย่าง
อ๋อ โอ้ โอ้ จักได้ว่ามันเป็นแบบนี้ <laughs> ก็ย้อนเห็นนะ วันเฮ็ดคือเป็นแต่เฮ็ดนั่น เพิ่นเฮ็ดบ่ยากบ่ คิดว่า เฮ็ดท่อแล้วน้ำมันก็ส่งไปจากนี่แล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดพุ่น แต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งเบี้ยหมู กล้าไว้แล้ว พร้อมปลูกแล้วพี่น้อง พร้อมปลูกแล้ว อ้าว คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอาจารย์ต่าย ยากนำท่อ ใส่ท่อ ไว้ถ้าปลูกบักโม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ